ขาย เรากำไรเงิน ถ้าลงอ่ะเราต้องกำไรหุ้น เราขายไปหกสิบบาท
อืม
หนึ่งร้อยหุ้น เราลงมาซื้อสามสิบบาท เท่ากับว่าเราซื้อได้สองร้อยหุ้นนะครับ ขาขึ้นกำไรเงินขาลงกำไรหุ้น คือ
โอกาสสุดท้ายพลาดไม่ได้กับคอร์ส เอฟ บี ไอ ปี สิบ ถ้าอยากเห็นโอกาสก่อนใคร คอร์สนี้แหละคือโอกาสของคุณ สอนโดย ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ทรินิตี้ วัฒนาจำกัดมหาชน ที่จะมาพาคุณไขรหัสความเชื่อมโยงของเศรษฐกิจมหภาคสู่ผลกำไรขาดทุน เจาะลึกคุณค่าที่แท้จริงของหุ้น มองอนาคตตลาดปี สองพันยี่สิบหก พัฒนาทักษะในการหามูลค่าที่แท้จริงของบริษัท และจะพาคุณยกระดับทักษะนักลงทุน สู่การตัดสินใจที่แม่นยำ ห้ามพลาด เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น อบรมวันที่ สิบหก และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกแปด ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อยู่ฮ่องกงครับเฮีย
โรบอทไม่ไม่ทราบว่าเอ่อ รหัสไม่รู้เท่าไหร่
เอา เอาเอา SMIC ก่อนก็ได้ครับเฮีย
SMIC ดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้มันแพงไปนิดนึง คือมันต้องให้ ใจจริงอ่ะผมอยากจะให้มันลงมาเหลือสามสิบ คือลงมาแถวสี่สิบอย่างเงี้ย ต้นต้นอ่ะ มันก็ เล่น rebound แต่ถ้าลงมาสามสิบอ่ะ ผมว่า ก็มีโอกาส คือตัวนี้ระยะไกลๆถึงร้อยอยู่แล้วครับ แต่แถวนี้ผมผมผมยังไม่เอา แต่ถ้าลงมาสามสิบผมเอา
อืม ครับ
ถ้าไม่งั้น ไม่งั้นก็ต้องรอไปนานมากเลย ก็ต้องรอ รองบของเขามา
อื
คือเวลาเราซื้ออ่ะมันจะมีสามเกณฑ์
ม
เกณฑ์ธุรกิจอีกเอ่อ อีกอันหนึ่งก็คือ valuation อีกอันหนึ่งก็คือความถูกความแพงในในระยะของราคา ซึ่งมันวิเคราะห์หลายจุดนะครับ ผมเข้าใจว่าตอนนี้อ่ะสมมุติว่ารอบที่แล้วไปถึงหกสิบแล้วตอนนี้จะสี่สิบอ่ะไป วิ่งไปที่ห้าสิบกว่า มันก็น่าจะมีการปรับตัวลงมา แต่ถ้าเกิดลงไปที่สามสิบอ่ะ ตรงนั้นอ่ะผมเราเอาแล้วเราก็ทิ้งไปเลย อาจจะสักสามปีอย่างเงี้ย ให้มันงบมันมา แต่พวกนี้ยังไงดีอยู่แล้วครับ ธุรกิจพวกนี้ดีอยู่แล้ว แต่ไม่อยากจะซื้อแพงเท่านั้นเอง
อืม
คือถ้าเกิดสมมติว่าเรา
ครับแล้วก็
ขาย เรากำไรเงิน ถ้าลงอ่ะ เราต้องกำไรหุ้น เราขายไปหกสิบบาท
อืม
หนึ่งร้อยหุ้น เราลงมาซื้อสามสิบบาท เท่ากับว่าเราซื้อได้สองร้อยหุ้นนะครับ ขาขึ้นกำไรเงินขาลงกำไรหุ้น คือถ้าแต่ว่าเราต้องเราต้องอดทนแล้วก็ต้องรอ แม้แต่ว่ารอบนี้เขาจะไปถึงหกสิบบาทเราก็ไม่สนเพราะว่ามันมันเฉยเฉย แต่ถ้าลงมาสามสิบผมเอา ครับ
อืม เมื่อกี้ดู DOBOT เขาให้ตัวโค้ดมานะครับ เป็นสองสี่สามสองครับเฮีย
ครับเขามีโค้ดไหมครับ
สองสี่สามสองครับ
สองสี่ ครับ สองสี่
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดรนิเวศ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
สามสองครับ ตัวนี้ผมเคยดูก็ก็ก็ดีนะ แต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าเวลาเวลาหุ้นที่ผมจะ เวลาหุ้นที่ผมจะซื้อเนี่ย มันต้องมีครบเงื่อนไขก่อน คือหุ้นที่ยังไม่ได้ หุ้นที่ยังไม่ได้ขึ้น อยู่ข้างล่าง หรือว่าเขาขึ้นไปแล้วก็ ก็ดี ลองมาปรับตัวเราต้องคิดว่าเหตุการณ์อ่ะ ตอนที่เขาที่เขาได้ขึ้นไปตรงนั้นอ่ะ เราจะมีเหตุการณ์ไหนที่ดีกว่าตรงนั้นไหม เพราะว่าหลายเจ้านะครับ ตรงไฮเก่าอ่ะ ก็คือเป็น สูงสุดในชีวิตของเขา ซึ่งมันต้องไปวิเคราะห์อีกหลายหลายอย่างนะครับ แล้วก็ เออเวลาซื้อหุ้นพวกนี้ผมชอบซื้อแบบเบอร์หนึ่ง คือถ้าเทคโนโลยีเนี่ยเราต้องซื้อเบอร์หนึ่ง ซึ่งเวลานี้ ตลาดหุ้นจีนอ่ะที่เขากำลังเล่นกลุ่มที่เป็นพวกเอ่อ ตั้งรับอยู่ พวกที่มีปันผลหรือพวกที่แบบเป็น เป็นแบบอยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วก็ยังไม่ได้วิ่ง แต่ถ้าตัวไหนที่เคยวิ่งแรงๆไปแล้ว ถ้าขึ้นไปก็คือผมเข้าใจว่า ตามเหตุการณ์แล้วเนี่ย มันน่าจะเล่นแบบดีเบามากกว่า ไม่ได้ทะลุตรงตรง ตรงหัวเก่าอย่างเช่น SMIC อ่ะรอบนี้ถ้าเขาจะเล่นขึ้นไปก็เล่นขึ้นมาห้าสิบกว่าหกสิบมันไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไป ผมชอบหุ้นที่แบบ อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็อาจจะเอ่อ ลง downside เนี่ยน้อย แล้วก็เขายังไม่ได้วิ่ง แล้วก็อาจจะถือสักสามปีห้าปี ได้สักสองสามเด้งอย่างเงี้ย ผมชอบหุ้นประเภทนี้มากกว่า แต่ถ้าหุ้นที่อย่าง Tencent อาลีบาบาหุ้นที่ทุกคนเขารู้แล้ว มันก็เริ่มเล่นตรงที่มันตกใจ ตลาดตกใจแล้วเราก็ซื้อเข้าไป แล้วก็เล่น rebound นะครับ เพราะว่า สถานการณ์ของทั่วโลกอ่ะยังไม่ยังไม่ผมยังมองไม่เห็นอะไรที่จะมาได้ให้มัน new high เลย นะครับ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบสามารถที่จะได้ให้มันเป็น new high สภาวะมันไม่ใช่ครับ
อืม ขอบคุณครับเฮียแล้วก็มีคนถามอยู่หัว หกหนึ่งหกเก้าครับหุ้นโรงเรียนครับของคุณแจ็คกี้ครับ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ